สวัสดีเพื่อนๆทางถนนนักอ่านค่ะ ถนนของคนที่ชื่นชอบหนังสือที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันแล้วก็แบ่งปันความรู้นะคะ อยู่กับแอนคนดีคนเดิมค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เป็นนิยายเล่มหนาอีกแล้วนะคะ ชื่อว่าราตรีประดับดาวค่ะ จากผู้แต่งนะคะ คุณวอวินิจฉัยกุลค่ะ ซึ่งลายเซ็นของคุณวอวินิจฉัยกุลเนี่ย เวลาอ่านนิยายในแต่ละเรื่องนะคะ ก็คือจะมีลักษณะโดดเด่นคือจะเป็นนิยายที่แทรกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็มีแทรกเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงปฏิวัติค่ะทางการเมืองการปฏิวัติของไทยครั้งแรกเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ก็คือเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็น แบบประชาธิปไตยเนาะค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ ทีนี้วันนี้จะมาเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ ก็เรื่องนี้ค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นเรื่องของแม่เกดค่ะ เป็นผู้หญิงชาวบ้านที่อยู่บ้านท่าหินจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดา ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสวนขายผลไม้ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง แม่เกดเนี่ยเขามีคุณอาเนาะเป็นทหารค่ะ และทีนี้ก็คือจับพลัดจับผลูได้ไปช่วยงานบวชของลูกชายคุณอา ก็เลยไปเจอพระเอกของเราค่ะ พระเอกตอนนั้นเป็นเป็นแค่คุณหลวงค่ะ พันตรีหลวงค่ะ ไปเจอก็คือมาเป็นประธานในงานบวช ก็เลยไปเจอพระเอกเนี่ยก็ต้องตาต้องใจแม่เกดคนนี้ ก็เลยสุดท้ายก็คือให้ไปขออ่าเหมือนกับ อ่าไปขอแม่เกดมาเป็นภรรยา ซึ่งก่อนที่จะไปขอเนี่ย แม่ของแม่เกดก็คือพาไปดูดวงเอาไว้ แล้วสมภารก็บอกว่าลูกเนี่ยจะเป็นคนที่มี คู่ครองที่มีบุญวาสนา แต่ก็จะต้องลำบาก เพราะว่าบุญวาสนาของสามีตนเองนั่นแหละค่ะสม ท่านหลวงตาก็พูดมาแบบนี้เนาะ คุณแม่แม่กับพ่อก็เลยไม่อยากจะยกลูกสาวให้ใครที่แบบเป็นคนใหญ่คนโตมากค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ได้มายกให้พระเอกอยู่ดีนะคะ เพราะว่า แม่เกดนี่เป็นคนสวยมาก แล้วคนแถวบ้านก็จะแบบมาท้าทามมาสู่ขอ ซึ่งจะยกให้คนที่ไม่เป็นรู้เป็นพายก็พ่อแม่ก็ยังหนักใจอยู่ดีอะค่ะ สุดท้ายก็เลยได้ยกให้พระเอกนะคะ พระเอกก็สัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งนะคะ โดยตอนที่เขาสัญญาเขาสาบานกับดวงดาวด้วยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่า หรือแม่เกดไม่เชื่อใจ จะให้ฉันสาบานก็ได้ จะให้สาบานต่อหน้าดาวคืนนี้ก็ได้ ว่าฉันจะไม่ทิ้งแม่เกดนะนี่ก็ไปสาบานนะคะ แม่เกดก็เลยแบบเหมือนต้องตาต้องใจกับนายทหารหนุ่มคนนี้ ซึ่งเป็นเจ้านายของอาตัวเองค่ะ ก็เลยสุดท้ายก็ได้แต่งงานกันค่ะ แล้วพอแต่งงานกันเสร็จเรียบร้อย ก็ย้ายย้ายมาอยู่ที่บ้านพักของสามีนะคะ กลายเป็น คุณนายเนาะค่ะกลายเป็นคุณนาย แล้วก็อยู่ในบ้านพักค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างหวานชื่น เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆด้วยกัน แต่แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ย เกิดแพ้ท้องขึ้นมาค่ะ แล้วก็ คลอดลูกมีลูกชายหนึ่งคนนะคะ ในวันคลอดอะค่ะ พ่อเนี่ยที่เป็นพระเอกเนี่ยเขา เขามีเหมือนกับ การทะเลาะ เรียกอะไรความขัดแย้งกับตำรวจค่ะแล้วเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งลูกน้องตัวเองเนี่ยไปขัดแย้งกับเขาแล้วมันอยู่กับอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง ดังนั้นตัวเองก็เลยโดนย้ายค่ะ ลูกที่เพิ่งคลอดมาเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ให้หลังก็คือพ่อต้องย้ายไป ซึ่งลูกเกิดมาไม่ค่อยแข็งแรงพ่อแม่ก็เลยมองว่างั้นเดี๋ยวให้แม่เกดเนี่ยกลับไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ที่ที่ บ้านท่าหินก่อน พาลูกชายไปอยู่ด้วย ส่วนตัวเองถูกสั่งย้ายไปที่เมืองอุดรธานีค่ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปถึงอุดรธานีถ้าเกิดว่ามันมันไม่ค่อยลำบากมาก เดี๋ยวจะส่งคนมารับแม่เกดกับลูกไปอยู่ด้วยแบบนี้นะคะแม่เกดก็แบบเชื่อค่ะ ก็เลยกลับไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ คราวนี้หนึ่งหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ไปอยู่ที่พระนครก่อนเพื่อที่จะรอไปอุดรธานี ซึ่งเรื่องมาอยู่ตรงนี้ค่ะ พอขึ้นไปอยู่พระนครก็ไปเจอเพื่อนตัวเองนะคะ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็จัดงานเลี้ยงบอกว่าเออไปอยู่บ้านนอกมาเยอะนานไม่ไม่เคยเจอแสงสีเดี๋ยวเราจะจัดงานเลี้ยงจะได้มาเจอเพื่อนกงเพื่อนเก่ากัน แล้วพอไปอยู่ในไปเจอในปาร์ตี้นั่นแหละอยู่ในเพื่อนเพื่อนเก่ากันใช่ไหมคะก็ไป เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเนื้อทองนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็คือสวยแล้วก็เสน่ห์แพรวๆมีจริตจักร้านแบบเป็นผู้หญิง เขาเรียก เป็นคนที่กำลังมองหาสามีดีๆให้ตนเองอยู่แล้วด้วย ผู้หญิงคนนี้นะคะ สุดท้ายก็เลย ตกล่องป่องชิงกัน คุณคุณพระเอกก็เลยไม่รอดเงื้อมือของหญิงสาวเนื้อทองคนนี้นะคะ ก็เลยตกเป็นของอคุณเนื้อทองแล้วก็ได้พาคุณเนื้อทองไปที่อุดรธานีด้วยกันค่ะ คราวนี้ก็เกิดอาการเวลาอ่านนี่ก็คือจะขัดใจมากนะคะ เพราะว่า กลายเป็นว่าคุณเนื้อทองเนี่ยได้ไปเป็นคุณนายที่อยู่ที่บ้านพักที่อุดรธานี คราวนี้ คนที่ไปด้วยอะค่ะคุณ พระเอก หลานหลานของนางเอกอะค่ะก็เป็นนายทหารยศน้อยคนหนึ่งก็ได้ติดตามพระเอกไปด้วยค่ะชื่อพ่อคล้ายพ่อคล้ายคนนี้ก็รู้แล้วแหละว่านายตัวเองมีเมียน้อยแล้วก็รู้สึกเสียใจไปถึงแม่เกดซึ่งเป็นญาติของตัวเองด้วยนะคะมีอยู่วันหนึ่งคนเนี่ย คุณคล้ายเนี่ยก็ไปถามพระเอกว่าเมื่อไหร่ที่จะพาแม่เกดกับลูกมาอยู่ด้วยค่ะแล้วเนื้อทองก็เลยแบบ โวยวายขึ้นมาค่ะสรุปว่าสุดท้ายแล้วเนื้อทองก็เลยหาทางกำจัดคล้ายนี้ให้ออกไปจากชีวิต เพราะว่าไม่อยากให้คล้ายเป็นสะพานที่ต้องไปพาแม่เกดกับลูกที่เพชรบุรีมาที่อุดรธานีด้วยค่ะสุดท้ายคล้ายก็เลยโดนใส่ร้ายว่าขโมยจี้เพชรของคุณนายค่ะ พระเอกก็เลยเชื่อก็เลย ส่งคล้ายกลับมาที่เพชรบุรีค่ะพอคล้ายกลับมาเนี่ยทุกคนก็ถามนะคะว่า เออคุณคุณพระจะมาพาลูกพาเมียกลับไปตอนไหนจะไปอยู่อุดรธานียังไงใครก็ไม่ปริปากบอกเรื่องภรรยาอนุภรรยาเพราะว่าใครเป็นห่วงว่าเดี๋ยวแม่เกดจะเสียใจเดี๋ยวคนทางนี้จะเสียใจนะคะซึ่งแม่เกดก็เสียใจจริงๆค่ะแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะคะเป็นเวลา สามปีสี่ปีด้วยกันจนกระทั่ง ในช่วงนี้ก็เกิดเรื่อง จนจนกระทั่งพระเอกเนี่ยได้ทำความดีความชอบอยู่ที่อุดรธานีจนได้ย้ายกลับมาที่พระนครอีกครั้งนะคะซึ่งความดีความชอบเนี่ยค่ะทำให้เขาได้ปูนบำเหน็จจากตำแหน่งของแต่ก่อนเป็นคุณหลวงมาเป็นคุณพระแล้วตอนนี้ได้เป็นพระยาแล้วนะคะมาอยู่ที่พระนครนะคะตอนนี้นะคะคุณอนุภรรยาซึ่งชื่อคุณเหนือทองเนี่ยเขาก็ ดีใจแล้วก็แบบเช่าบ้านหลังโตแต่งตัวทำตัว สมกับเป็น เขาเรียกอะไรคุณหญิงคุณหญิงของ คุณคุณคุณหญิงของท่านเจ้าคุณนะคะแล้ว คราวนี้แม่เกด กลับไปที่เพชรบุรีแม่เกดก็อยู่กับลูกลูกก็วิ่งได้เดินได้แล้วสี่ปีมาแล้วนะคะ เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นสองปีสองสามปีมาแล้วนะคะลูกก็วิ่งได้เดินได้คราวนี้ ก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มจะพูดกันว่า เนี่ยสามีทิ้งแล้วล่ะสามีไม่กลับมาแล้วแหละซึ่งต้องบอกก่อนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยคุณพระส่งเงินมาให้ทุกเดือนนะคะส่งเงินมาให้ลูกตลอดก็คือไม่ได้ทอดทิ้งแต่ว่าจะเขียนจดหมายมาสั้นๆแล้วบอกว่าสบายดีแต่ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องของการรับทั้งสองคนกลับมาอยู่ด้วยค่ะคราวนี้เนี่ย เกดก็เลยแบบคิดว่า ยังไงก็ต้องมาตามสามีแล้วแหละค่ะเพราะว่าเริ่มจะมี ชายหนุ่มมาสู่ขอตัวเองกับพ่อกับแม่แล้วพ่อแม่ก็ทำทีเหมือนจะอยากจะยกให้ก็เลยไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะต้องเข้าไปในพระนครเพื่อไปตามหาสามีค่ะได้ไปพึ่งเจ้าจอมอำพันนะคะซึ่งเป็นธิดาธิดาของ เจ้าเมืองเพชรบุรีสมัยนั้นคนเพชรเขาเข้าไปในเมืองเขาก็จะไป พึ่งบารมีของท่านทีนี้เจ้าเจ้าจอมอำพันเนี่ยแหละค่ะก็จะได้เป็นธุระช่วยเกศในการ สืบหาตัวคุณพระซึ่งตอนนั้นเกศเข้าใจว่าสามีเป็นคุณพระสืบหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะจนกระทั่งมารู้ทีว่าคือคุณสามีเนี่ยเขาได้ยศใหม่แล้วเป็นพระยาแล้วชื่อพระยาวิเศษสิงหนาถนะคะเจ้าจอมอำพันก็เลยอ่ะเดี๋ยวบ้านคุณพระยาเนี่ยจะมีงานขึ้นบ้านใหม่ นะคะแล้วทีนี้เขาก็มาขอแรงให้ ที่ที่บ้านของเจ้าจอมอำพันธ์อ่ะส่งคนไปแบบทำขนมทำของว่างให้ค่ะพอดีแม่เกดมีฝีมือด้านการทำขนมครกนะคะเจ้าจอมอำพันธ์มองเห็นก็เลยให้นางเอกของเราแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยนะคะมีการให้เครื่องประดับให้อะไรไปเพื่อที่ตั้งใจว่าจะให้นางเอกสวยที่สุดเมื่อได้ไปเจอสามีเก่าค่ะคราวนี้ก็เรื่องก็เป็นอย่างที่คาดไว้ค่ะก็คือนางเอกก็จะไปทำขนมครกอยู่บ้านนั้นนะคะแล้วก็พอขนมครกส่งส่งขึ้นไปพระเอกเห็นก็น่าจำได้ก็เลยเออเรียกแม่ครัวมาหน่อยสิจะมาชื่นชมค่ะสรุปมาก็เจอกัน ค่ะ ตอนนั้นเนี่ย คนก็อยู่เต็มปาร์ตี้เลยนะคะ แล้วก็พอเข้าไปเจอนางเอกก็แบบร้องไห้เลยแบบคุณนาฏเกตตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดินนะคะ คุณนาฏเจอก็แบบแม่เกตหรือนั่นนะคะ แล้วก็ตกตะลึงในความสวยงามค่ะ แต่คนที่ตกตะลึงไม่แพ้กันก็คืออนุภรรยาค่ะ คือซึ่งตอนนั้น แม่เนื้อทองเนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นคุณหญิงแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าคุณนาฏเนี่ยมี มีลูกมีภรรยาเก่าอยู่แล้ว แต่ก็คิดว่าเป็นภรรยาบ้านนอกอะไรเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะคะ ก็เลยแบบตื่นเต้นตกใจแล้วก็มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยอะค่ะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเนี่ยในคืนนั้นเนี่ย พระเอกก็เหมือนลงไปต้อนรับแขกอะไรเรียบร้อย จัดการจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มาคุยตกลงกัน ก็ยังหาข้อตกลงไม่ได้ เพราะว่าพระเอกอ่ะก็ไม่ได้แสดงออกถึงความอยากจะรับนางเอกมาอยู่ด้วย แถมยังมองเป็นความแบบยุ่งยากใจประมาณว่าแบบเธอเข้ามาทำไมอะไรเงี้ย นางเอกก็เสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสามีไม่ได้อยากจะมาเจอ ไม่ได้อยากจะมาแบบ ไม่ไม่มีความกระตือรือร้นในการรับตัวเองเข้ามาอยู่ด้วยค่ะ ก็เลย ก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้านเจ้าจอมอำพันนะคะ แล้วสามวันให้หลังเนี่ยคุณสามีก็เข้าไปเจรจาด้วย บอกว่าให้เกดกลับไปบ้านเพื่อที่ไปรับลูกมาหา แต่คือไม่บอกต่อไปว่าให้ทำอะไรต่อ คือยังไม่ยังไม่รู้อะไรนะคะ ซึ่งก็ได้เจ้าจอมอำพันนี่แหละค่ะเป็นตัวกลางในการประสานให้สองคนนี้คุยกันนะคะ คุณท่านเจ้าคุณเนี่ยพญาเนี่ยเขาก็เลยแบบเกรงใจ เจ้าจอมอำพันด้วย ก็เลย วางตัวดีนะคะ แต่ในความเกรงใจนั้นคือมีความห่วงหาอาทรอยู่ด้วย เพราะว่าก็รักแม่เกดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นภรรยาคนแรกค่ะ แล้ว วันที่แม่เกดพาลูกน้อยเหาะเข้ามาพระนครเพื่อมาเจอท่านเจ้าคุณเนี่ยแหละค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ขึ้น เป็นเหตุการณ์ยึดอำนาจการปกครองค่ะ ก็คือคณะราษฎรเขา เอ่อ เขาเรียกอะไร เกิดการปฏิวัติขึ้นนะคะ แล้วก็ มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ทั่วพระนครที่เขาไปแบบว่า นำตัวเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ไปขังไว้ที่ไปควบคุมตัวไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม แล้วก็ มีกำลังส่วนหนึ่งที่บุกจู่โจมเจ้านายหลายพระองค์ค่ะ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนั้นพระเอกก็โดนกักตัวเข้าไปที่พระที่นั่งอนันตสมาคมในคืนนั้น ซึ่ง นางเอกก็อุ้มลูกไปหาพระเอกในคืนนั้นที่บ้านค่ะ แล้วไปพบ เมียน้อยนั่นเอง เมียน้อยก็แบบ เขาเรียกอะไรขับไล่อย่างสาเสียเทเสีย แล้วก็ให้ให้ หญิงรับใช้อะค่ะ เผาพริกเผาเกลืออะไรหน้าบ้าน สรุปก็คือไม่ได้เจอกัน พ่อแม่ลูกไม่ได้เจอกันในคืนนั้นนะคะ แม่ก็เลยหอบลูกไปที่ บ้านเจ้าจอมอำพันแล้วก็ไปอยู่รอฟังสถานการณ์ พอตื่นเช้ามาก็เลยรู้ข่าวว่าเอ้ยมันมีข่าวกบฏนะ มีข่าวเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไร ซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่ไม่รู้เรื่องอะไรมากค่ะ คราวนี้ ภรรยาก็เลยเป็นห่วงสามีเหมือนกันค่ะ ก็เลยคิดว่า รอให้เรื่องสงบก่อนแล้วค่อยกลับกลับบ้านนะคะในในนิยายอะค่ะมันจะมีกลุ่มที่เป็นคณะปฏิวัติค่ะแต่ว่าสามีคุณคุณหลวงเนี่ยท่านท่านเจ้าคุณเนี่ยไม่ยอมเข้ากับคณะนั้นด้วย แล้วก็เลยเหมือนทำตัวกระด้างกระเดื่องค่ะก็เลยเขาก็เลยย้ายให้ไปอยู่นครราชสีมา นะคะ ทีนี้ สุดท้ายนะคะสุดท้ายพ่อกับลูกก็ไม่ได้เจอกันอยู่ดีค่ะเพราะว่า แม่เกดให้ลูกไปอยู่ที่บ้านท่าหินก่อนส่วนตัวเองอะรออยู่บ้านเจ้าจอมอำพันธ์ค่ะพระเอกพอจบเรื่องพระเอกเขาก็มาหานางเอกที่บ้านเจ้าจอมอำพันธ์แล้วก็บอกว่าจะย้ายไปนครราชสีมานะให้แม่เกดรออยู่ทางนี้ให้กลับไปอยู่บ้านท่าหินดูแลลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เอ่อ ทีนี้ เจ้าจอมก็เลยเสนอว่าจะให้กลับไปมันไม่ดีหรอกคิดคิดอีกทีก็คือเอาอย่างนี้ไหมให้ให้ปลูกบ้านไว้ในพระนครแล้วก็ให้รับลูกมาอยู่แล้วก็หางานให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านที่อยู่ในพระนครเลยเผื่อวันไหนพระเอกจะกลับมาหาจะได้กลับมาได้นะคะซึ่งก็เป็น ข้อคิดที่ดีเขาเรียกเป็นคำแนะนำที่ดีมากจากเจ้าจอมนะคะพระเอกก็เลยทำแบบนั้นแหละค่ะสุดท้ายนางเอกก็เลยได้หอบลูกหอบหลานมาสร้างบ้านนะคะอยู่ที่พระนครมีสวนสวนผลไม้เป็นของตัวเองคราวนี้ก็ได้ทำ ญาติญาติก็เลยได้มาพึ่งบารมีนะคะอาศัยบารมีก็คือมาอยู่ทำสวนผลไม้ช่วยขายผลไม้เป็นรายได้ให้เข้ามาที่บ้านนะคะบ้านก็เป็นปึกแผ่นมั่นคงด้วยและในขณะเดียวกันนะคะพระเอกก็เป็นห่วงเป็นห่วงทั้งภรรยาแล้วก็ลูกโดยการให้ข้าเก่าของตัวเองค่ะชื่อว่านายมั่นมาคอยดูแลคุณหญิง อ่ะคราวนี้แม่เกดเป็นคุณหญิงแล้วนะคะก็มาคอยดูแลคุณหญิงวิเศษสิงหนาถนะคะอยู่ที่บ้านด้วยบ้านที่พระนครที่บางโพนะคะนายมั่นเขาก็ได้ไปแต่งงานกับคนสวนใกล้ๆแถวนั้นอีกก็เลยกลายเป็นว่าบ้านของนางเอกเนี่ยเริ่มเป็นปึกแผ่นมั่นคงอยู่ที่บางโพค่ะในขณะเดียวกันพระเอกก็พาคุณเนื้อทองไปอยู่ที่นครราชสีมานะคะช่วงนี้คุณเนื้อทองจะทำตัวไม่ดีแล้วนะคะเพราะว่าคุณเนื้อทองเนี่ยอยากให้พระเอกไปเข้ากับเพื่อนสนิทตัวเองซึ่ง เพื่อนสนิทเข้าไปอยู่ในกลุ่มคณะปฏิวัติด้วยแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตของบ้านเมืองในขณะนั้นแต่พระเอกไม่ยอมเข้าด้วยนะคะ คุณเนื้อทองก็เลยเหมือนกับว่ามีปากมีเสียงแบบตัดพ้อว่าทำไมสามีไม่ยอมไปแบบอยากเป็นใหญ่เป็นโตพร้อมกับเพื่อนแบบทำให้ตัวเองต้องแบบระเหตุระหกระเหินมาอยู่ที่ภูธรมาอยู่ที่นครราชสีมาแบบนี้นะคะแล้วก็ข้อเสียของเนื้อทองอีกเรื่องหนึ่งคือเขาเริ่มติดการพนันเขาเริ่มแบบไปเล่นไพ่นะคะจับจ่ายฟุ่มเฟือยนะคะก็เลยทำให้ความหวานที่เคยมีกับ สามีตัวเองลดลงค่ะ ซึ่งตอนนั้นพอพอสามีไปอยู่ที่นครราชสีมาก็อยากเห็นหน้าลูกนะคะ มีความคำนึงห่วงหา ภรรยาคนแรกและลูกอยู่เสมอนะคะติดต่อกันเสมอเขียนจดหมายไปแล้วก็ ส่งเงินไปให้นะคะแล้วมีช่วงมี เหตุการณ์สำคัญอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะทำให้สามีต้องเข้าไปในพระนครนะคะ ไป ช่วงนั้นจะเป็นช่วงเหมือนกับเขาเรียกว่าที่นครราชสีมาจะมีคนที่ต่อต้านรัฐบาลนะคะ ภายหลังก็จะเรียกว่ากบฏบวรเดชนะคะ เขา เพื่อนของสามีเนี่ยไม่อยากให้ เพื่อนของพระเอกไม่อยากให้พระเอกเนี่ยเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องกับกบฏนี้ก็เลยเรียกเรียกพระเอกกลับไปที่พระนครค่ะพระเอกก็เลยได้ไปที่บ้านสวนที่บางโพนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับลูกชายของตัวเองนะคะลูกชายก็ดีใจมากค่ะตอนนั้นผ่านมาสี่ปีแล้วลูกชายวิ่งเดินคล่องแล้วก็วิ่งเข้ามาหาพ่อนะคะ ก็เกิดเป็นสายสัมพันธ์ขึ้นนะคะพ่อกับลูกก็ได้เจอกันค่ะทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดีค่ะติดอยู่อย่างเดียวก็คือ ตัวนางเอกของเรานะคะแม่เกดตอนนี้กลายเป็นคุณหญิงวิเศษศรีหนานะคะมีความปิดแข็งมั่นคงขึ้นนะคะแต่ก็เป็นคนที่เจ็บแล้วจำค่ะก็ยังจำได้ว่ายังจำได้ว่าเคยเจ็บช้ำน้ำใจอย่างไรค่ะก็เลยยังไม่ให้อภัยยังไม่ใช่สิต้องบอกว่ายังไม่ยอมรับการเป็นสามีภรรยากันยังแบบว่า เอ่อเขาเรียกอะไรตะขิดตะขวงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาสามีมาก็คือจะให้เกียรติสามีในฐานะพ่อของลูกประมาณนี้ ค่ะคราวนี้ คุณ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 ท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านมาที่พระนครก็พาคุณเนื้อทองมาด้วยค่ะพามาอยู่ที่บ้านญาติของตัวเองนะคะแต่ก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันตลอดจนสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ เนื้อทองก็รู้ว่า พระเอกเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันเพราะว่าไปอยู่กับภรรยาและก็ลูกค่ะก็เลยตามมาถึงบ้านบางโพนะคะมาอาละวาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็ทำให้ลูกบาดเจ็บด้วยซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดตัดขาดเลยทำให้พระเอกบอกว่าให้เนื้อทอง กลับไปกลับไปแล้วไม่ต้องมาระรานที่บ้านนี้อีกนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกดไม่รู้ว่าสองคนนี้เขากำลังจะเลิกกันนะคะเพราะว่าคล้อยหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็คือ สองคนเนี้ยเขาก็ตัดขาดกันไปแล้วแต่คือไม่บอกให้เกดรู้ไม่บอกให้ภรรยาคนแรกรู้เพราะว่าเขาถือว่าเขาแบบทำอะไรไม่ต้องรายงานภรรยาค่ะก็เลยไม่รู้ดังนั้นสามีภรรยาคู่นี้ก็เลยยังงอนกันอยู่นะคะ กลับไปที่เรื่องราวของ รัฐบาลกันบ้างนะคะตอนนั้นก็คือเกิดการปฏิวัติเขาเรียกอะไรไม่ใช่ปฏิวัติเกิดการเกิดเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองขึ้นซึ่งพระเอกเนี่ยได้ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคือพระเอกแบบว่าเพื่อนของพระเอกค่ะเขาเหมือนให้พระเอกไปเป็นทูตเจรจามีฝ่ายกบฏกับฝ่ายรัฐบาลนะคะกบฏเขาก็อยากจะมาแบบ ต้องไม่พูดว่ากบฏไม่ได้ต้องเป็นฝ่ายต่อต้านนะคะฝ่ายต่อต้านเขาเหมือนกับ มีเรื่องขัดแย้งกันแล้วเขาให้พระเอกไปเป็นทูตฝ่ายรัฐบาล แต่ว่าพอพระเอกไปเป็นทูตปุ๊บ ช่วงเวลาสำคัญนั้นที่เขากำลังเจรจามันก็เกิดการเปิดฉากยิงกันขึ้นทำให้พระเอกจับพลัดจับผลู ตะลุมบอลกันหายไป ในในการในกระสงในสงครามครั้งนั้นนะคะไม่มีใครรู้ว่าพระเอกหายไปไหนบางคนก็บอกว่าตายไปแล้วหรือ บางคนก็บอกว่าหนีติดตามเจ้านายบางคนออกไปนอกต่างไปไปนอกประเทศนะคะซึ่ง เรื่องนี้ค่ะทำให้นางเอก นึกเสียใจว่าไม่น่าเลยนะคะไม่น่าเลยที่ ที่จะมาง้องอนกันสมัยก่อน ค่ะเพราะว่านางเอกก็เข้าใจว่าพระเอกตายแล้วเนาะรู้สึกว่าเออถ้าตอนที่มีชีวิตอยู่ก็น่าจะให้อภัยเขานะคะ ทุกคนก็คิดว่าพระเอกตายแล้วนะคะตอนนี้บ้านเหตุการณ์บ้านเมืองก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเกิดการ เจ้านายบางพระองค์ก็ต้องเสด็จออกไปอยู่ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มีมีทหารชั้นผู้ใหญ่เสียชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตัวพระเอกของเราเนี่ยเขาก็หลบไปอยู่ท้ายสวนของนางเอกนั่นเองค่ะไปทำตัวเป็นคนสวนนะคะไม่มีใครรู้เลยค่ะในช่วงนั้นก็จะมีพวกตำรวจอะไรมามาตรวจที่บ้านนางเอกว่าแบบพระเอกหลบหนีอยู่แถวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะมาจับนะคะเพราะว่าเขาจะมีโทษทางการเมืองมีคนสงสัยว่าเขาไปเข้าร่วมกับกลุ่มที่ต่อต้านหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ คราวนี้พระเอกก็ ไปหลบอยู่เพื่อที่จะคอยดูความปลอดภัยให้แม่เกดกับลูกเพราะว่าคิดถึงลูกคิดถึงเมียนั่นเองค่ะก็เลยไปหลบอยู่ตรงนู้นแล้วก็เจ้าลูกอะค่ะลูกก็จำไม่ได้ลูกเรียกพ่อว่าลุงปูนเพราะว่าแบบมีหนวดมีเคราแล้วก็ปลอมตัวเป็นคนอื่นแต่ว่าคอยเล่นกับลูกอยู่ตลอดเวลาลูกก็ชอบไปเล่นกับคนเนี้ยค่ะจนวันนึงแม่ก็จับได้ว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงอชอบไปเล่นอยู่ท้ายสวนแต่ตอนนั้นดึกดื่นแล้วไม่ยอมกลับมาก็เลยไปตามค่ะพอไปตามปุ๊บ ก็เลยจำได้จำได้ว่าเนี่ยคือพระเอกแน่นอนค่ะจากที่เคยคิดว่าพระเอกตายไปแล้วก็เริ่มดีใจว่าพระเอกยังไม่ตายค่ะก็เลยได้มาคุยกันว่าแบบกลับเข้าบ้านเถอะอะไรอย่างนี้พระเอกเลยบอกยังกลับไม่ได้เพราะว่าติดโทษทางการเมืองอยู่ค่ะเดี๋ยวรอผู้ใหญ่คนนึงช่วยให้ตัวเองได้ขึ้นศาลที่ยุติธรรมก่อนค่ะ ไม่ไม่แบบโดนกลั่นแกล้งอะไรพวกนี้ค่อยจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็สองคนนี้ก็ปรับความเข้าใจกันเพราะว่า ผ่านความเป็นความตายมาค่ะสุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าเมียแก้วเมียขวัญเป็นอย่างไรนะคะ รู้สึกแบบเหมือนกับห่วงหาอาทรการที่แบบเขาเขา ต้องอยู่ในช่วงชีวิตที่ลำบากทำให้เขาคิดถึงใครมากที่สุดก็คือลูกกับเมียนั่นเองนะคะ ก็คือแม่เกดกับลูก ตอนนี้ค่ะตัดไปที่คุณเนื้อทองที่เลิกกันไปแล้วนะคะตอนนี้เนื้อทองก็เข้าใจว่าสามีตัวเองเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะเนื้อทองก็เลยได้ไปมีสามีใหม่ซึ่งก็เข้าไปอยู่ในฐานะเมียเก็บของสามีของเพื่อนตัวเองนะคะแล้วก็ก็คือลืมลืมสามีคนนี้ไปเลยนะคะก็ไปมีชีวิตใหม่ค่ะ คุณ ท่านเจ้าคุณเนี่ย ก็เคยไปแอบดูภรรยาคนนั้นแล้วก็ปลงใจว่าเออเนี่ยคงไม่ใช่คู่ของเราหรอกคนที่เป็นคนรักของเราจริงๆก็คงจะเป็นแม่เกดนี่แหละ ค่ะสุดท้าย พระเอกเราก็ได้ขึ้นศาลนะคะแล้วก็โดนตัดสินว่าไม่มีความผิดอะไรก็เลยได้ ปล่อยตัวถูกปล่อยตัวแล้วก็มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะกับนางเอกแล้วก็แล้วก็ลูกนั่นเองค่ะก็อยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียที่รักใคร่กลมเกลียวนะคะอยู่ที่บ้านสวนที่บางโพที่พระนครนะคะก็ จนวาระสุดท้ายนะคะ ในความ ในเรื่องนี้ค่ะเวลาเมื่ออ่านจบแล้วค่ะเราจะได้ข้อคิดหลายอย่างเลยนะคะ เรื่องแรกที่ผู้หญิงได้ข้อคิดแน่นอนก็คือการเป็นภรรยาที่ดีนะคะการเป็นภรรยาที่ดีรู้จักปกครองบ้านค่ะการครองบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของผู้หญิงนะคะและมันเป็นการที่แบบจะผูกมัดใจสามีนะคะไม่ใช่แค่จะสวยไปวันๆหรืออะไรค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของอ่า ยังไงดีล่ะ เรื่องของการแบบว่าดูแลบ้านช่องห้องหับให้เรียบร้อยดูแลปกครองบริวารตัวเองให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยทำให้บ้านเป็นปึกแผ่นด้วยนะคะก็ อะไรพวกนี้ค่ะส่วน ส่วนในเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เป็นประวัติศาสตร์ที่แทรกออกมานี่ก็เป็นความรู้นะคะเวลาอ่านไปก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ค่ะสร้างมาจากเรื่องจริงด้วยนะคะ คุณหญิงวิเศษศรีหนาถเนี่ยค่ะมีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์นะคะมีหลายคนที่ไม่มีตัวตนนะคะแต่ว่าเรื่องนี้นำมาจากเรื่องจริงๆเลยค่ะซึ่งในเรื่องจริงเนี่ย คุณหญิงวิเศษศรีหนาถเนี่ยได้พลัดพรากจากจากสามีเนี่ยท่านเจ้าคุณเนี่ย แปดปีด้วยกันนะคะไม่ใช่สี่ปีตามนิยายนะคะก็จะมีการปรับ ปรับโครงเรื่องบางส่วนค่ะแต่พออ่านท้ายเล่มค่ะผู้เขียนจะแทรกไว้ว่าสร้างจากเรื่องจริงนะคะ โอเคค่ะเล่ากันมาอย่างยาวนานนะคะจบไปแล้วค่ะสำหรับราตรีประดับดาวนะคะลืมบอกว่าคำว่าราตรีประดับดาวเนี่ยมันเป็นชื่อเพลงนะคะเพลงที่พระเอกชอบมากแล้วก็ใช้เพลงเนี้ยเป็นกล่อมนางเอกตอนเข้าหอนะคะก็เป็นที่มาของชื่อเรื่องค่ะราตรีประดับดาวนั่นเอง ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่าเรื่องอันแสนยาวนานนะคะเป็นครั้งแรกที่มาเล่านิยายทั้งเล่มให้ฟังนะคะเล่มหนามากค่ะประมาณกี่หน้าเนี่ยสี่ร้อยกว่าหน้าไหมหกร้อยค่ะหกร้อยกว่าหน้าหกร้อยยี่สิบกว่ากว่านะคะก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่จุใจนะคะลองไปหาอ่านกันได้ค่ะของคุณววินิจฉัยกุลนะคะ พิมพ์ครั้งที่สิบแล้วเนาะ อันนี้ค่ะ จากอมรินทร์บุ๊กนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในถนนนักอ่านค่ะ ถนนของคนที่ชื่นชอบหนังสือที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันแล้วก็แบ่งปันความรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ